คดีทุจริต G2G จำคุกบุญทรง 48 ปี ในช่วงที่มีการทำโครงการรับจำนำข้าว นายบุญทรงรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ได้รับหน้าที่ดูแลการระบายข้าวในโครงการ ทว่ากลับได้เกิดเรื่องอื้อฉาวถึงการทุจริตที่สุดในวันที่ 15 มีนาคม 2558 อัยการสูงสุดได้ยื่นฟ้องนายบุญทรงฐานหัวประมูลสร้างความเสียหายแก่รัฐต่อมา
8
8 พฤษภาคม 2558 สภานิติบัญญัติแห่งชาติลงมติถอดถอนนายบุญทรงออกจากตำแหน่งสุดท้ายในคดีนี้ศาลฎีกาได้พิพากษาว่านายบุญทรงเห็นชอบแก่การซื้อขายสัญญาข้าวทำให้ประเทศได้รับความเสียหายจริง
สุด
จึงได้สั่งจำคุกนายบุญทรงบวกกับข้อหาในภายหลังรวมเป็น
จึง
48 ปี นอกจากนี้ยังต้องชดใช้คดีแพ่งอีกจำนวนมาก โดยนายบุญทรงได้มีการกล่าวทิ้งท้ายไว้ประมาณว่าเรื่องนี้เขาพูดไม่ได้ ต่อมาในปี 64 นายบุญทรงได้รับการลดโทษ โดยจะพ้นโทษในปี 2571 เรื่องของนายบุญทรงนี้จึงเป็นบทเรียนของนักการเมืองที่ติดคุกจริงจากคดีความ